สูตรหัวอกแต่ว่าถามมาใส่ผงชูรสหลายบอบอพัน
บ่เคยใส่ผงชูรสจักเทื่อ
ซิมเนี่ยพี่แอน น้ำลายแตก
อันนี้คือราดขนมจีนจ้ะอันนี้คือขนมหวานจ้ะ
อร่อยถูกใจ
เบื้องหน้าแม่ค้าดู
ใจถูกตัด
แม่ค้าแม่ตัว
แซ่บบ่
อีกไหม
มาใส่ผงชูรสอะไร
แม่หนูโอ้โอ้มันบ่แตกบ่เป็นหยังดอก
อุ้ยใส่ถาดหมดเนื้อนี่ โอ้ my god
มันเน่าอีกนิดนึง
หนูเสือแม่ บีบที่เราเออ อืม แม่ขาเกาได้นี่ <laughs> แม่ หิวข้าว
หญิงว่ายังอยู่ เราไปสั่ง
ข้าวปุ้นขนมจีน ข้าวปุ่นย่างนี่มืออื้อนนี่ได้กินอันนั้นเด้ก้อยข้าวปุ้น <laughs> ได้กินก้อยข้าวปุ้น
น้ำยาขอบคุณมีแต่แสบให้
พี่หลี
แต่มีเสียบ่มีผัก มันไม่มีผักชีกับผัก
อ๋อ
ว่าอันนั้น
แต่อะไรมันจะหอมเนาะ มันก็มากินเนี่ย อ่านัวมันมัน ถ้าเราคนนัวอยู่ดีแต่ว่ามันหอม
มันหอม อย่างก็ได้พี่พวงมาไล่ของตองคอของ
ย้ายสวยกับของสีละมัน
ของ
ต้องกินเข่า ปาด ซิมคำเดียว จะเป็นมากินอยู่
ที่ว่าได้กินน้ำเบิดมือจิ
ว่ามันถือของใครแล้วคนบอยยืนกินอยู่ ไม่มีใครมาตำส้มตำไป
มีซอสจะตำส้มตำเต็ม
ตามแม่พี่แอน
ไม่ได้กินแล้วค่ะวันนี้
ทำไม
แต่กี่กันที่หนึ่งล่ะตอนนี้เรียนว่าเป็นแล้ว ไม่ได้ตำตะเกีย
อยากชิมฝีมือ อยากชิมฝีมือ
ค่ะเสือเอาซะ
โอ้ยเนาะ
ขอลองสิเสียวน้ำบ่
จะไม่กินว่ามีวาสนาเด็ก
พี่พี่แอน
ใกล้ใกล้ๆแล้วบอกว่า
พี่เขาจะเอาน้ำ เออ
เอา เอาหัวใจเล่ากระนาสิบาเด้อเนาะเออเสียบเสียบเป็นสิวซ่า เราจะได้กินฝีมือ
โอ้อันนี้น้ำเย็น
วันเกิดจะเอาอันรถที่นั่น ทักกันไหม
อ๋อ
เลยไอติมเอ้ย
เฮ้ย
มือใดล่ะมือนั้น
วันที่หกกันยา
วันส่งวัน